ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ หลังจาก หว่านขี้ไก่แล้วเรียบร้อย กินข้าวเช้ามีแห้ง สามโมงสี่โมง บาทนี้มาหากินได้บาทนี้ มาหาใส่ตุ้มกุ้งได้บาทนี้ ใส่ตุ้มกุ้งเมื่อก้อยมื้ออื่นเช้า ถ้าจะเป็นอะไรน้ำขุ่นขนาดอยู่นี่ เป็นตะคือบ่บูนี่ ลองมึงเนาะ ได้บ่ได้ก็ได้ เป็นได้ก็ได้เด้ตุ้มก็ได้ มาฮอดหมองใส่แล้วนี่ไม่ได้เตรียมสิลงใส่แล้วนี่ ตุ้มสิบหลังพี่น้องเอ้ย ใส่ซาเล้งมา นี่ แดดล่มในแล้วจะน้อยแล้วแดดอ่อนจังหน่อยแล้วเราเลยมาหาใส่ตุ้ม กุ้งไปกินมื้ออื่นเช้าจะไปก้อยนี่นะมื้ออื่นเช้าพอได้ก้อย สิบ่พอได้ก้อยอยู่บ่เนาะ เอาลองมึงเด้อ ลองลุ้นลุ้นลองเบิ่งมองบ่เคยใส่ มันสิเป็นได้มาลุ้นมึงดู สิได้บ่ ไปไปลงไปใส่ก่อนพันนี่ ไปลองมึงดู โอ้โห เป็นเต้ากันรู้ดอก ได้บ่ได้ก็ได้ โอ้ น้ำกระขุ่นได้ น้ำกระขุ่นขนาดนี้ โอ้มันฮ้อนหลาย เมฆก่อนนะ ตำมาเรียบร้อย กุ้งก็บ่มีดอกนองนี่ สิได้ดอกจักก้อยเด้อ มื้อนี้ กุ้งบ่อยากมีเลย หนองนี้บ่มีกุ้งหนองนี่ ได้ดอกจักก้อยโอ้ บ่มีบ่มี หนองนี่ เดี๋ยวไปแก้มือหนองใหม่ เอาไว้ มือใหม่ก่อน มือใหม่จะไป หาใส่หนองใหม่อีก อึดขนาดเลย ให้เราจะก้อยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยน้ำมันก็ขุ่นเกิน อย่างหนึงมันก็สิบ่มีกุ้งน้ำแล้ววะ มันมีกุ้งมันบ่เหลือเลยละสิบ่เข้า โอ้ย ให้เราจะก้อย <laughs> เอา อืม โอ้ปลา นี่เด้ ได้ส่ำนี่เด้ ได้บ่หลาย มันบ่มีกุ้งหนองนี่ ได้ก้อยหนึ่ง นี่พอก้อยดอกส่ำนี้ก็ได้ กินคาบหนึ่งคาบเช้า กินก้อยกุ้งนี่ล่ะกินมื้อนี้ คืออยากกินก้อยกุ้งเด้ เอ้ย โกกุ้งหางามโตกุ้ง ใสแต่หักกุ้งบ่หลาย กุ้งบ่หลาย น้องนี่ น้ำมันก็ขุ่นเกิน จักมันเป็นได้ได บ่เป็นตาได้เบิ่งอยู่เมื่อวานนี่บ่คือดอกว่ะ ก็แม่นอีหลีแต่ก็ ยังใครอยู่เด้นี่ได้ส่ำนี่ <laughs> ได้กินนี่เนาะ เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ